ไอ้ปังครับ ตะกร้อครับ บอกว่าเอาแล้วบ่ ไม่กล้า ไม่กล้า ปัง โอ้โหย ล้มยางมาไทยกูด้วยป่ะเนี่ย ปิดซูเบิงไทย ไม่กดแล้วนะ
กดแล้ววะ โอ้ครับ อาดู คาบูครับ ตอนนี้คาบู คาบูจับตะกร้อแล้ว โอ้ เขาบอกว่าสูงแท้ว่าซั่น ตอนนี้ครับ เลื่อนลงมาแล้วนิดนึง โอ้ครับ ตอนนี้ครับผม สืบศักดิ์ อาดู โอ้ ไม่ใช่ครับ สืบศักดิ์ คาบู จะค้ำปีนสู่เฮาเบิ่ง โอ้โห พักเอิก อุ้ย ซาด โอ้โห ไม่ครับ ไม่กล้า ไม่กล้า อุ้ย ยา โอ้โห โอ้โหครับ เขาบอกว่า อือหือ ว่าซั่น โอ้ครับ น้องด้าเขามาเป็นกำลังใจให้ครับตอนนี้ น้องด้า โอ้โหครับ โอ้โห สวยงามมากครับผม ลูกนี้ โอ้โหครับ เขาเลื่อนลงมา เขาจะเอาใหม่อีกครั้ง โอ้ ไม่โดนครับ ตอนนี้ไม่โดน ไม่โดน ลองใหม่อีกที ยา โอ้ สวย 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 โอ้ ไม่สวยครับ ไม่โดนเลย โอ้ครับ ตอนนี้ ยา โอ้ครับ ไม่โดน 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 โอ้โห โอ้ครับ ไม่โดนอีกแล้ว โอ้โห อาดู คาบูเป็นอะไรครับ ตอนนี้คาบู โอ้ครับ โกรธหนักแล้ว โอ้โห ตอนนี้เขาว่าจะเอาเต็มที่ ย่า โอ้ครับ ไม่โดน เฮ้ย ไม่โดนครับ มันต้องเอาน้องด้าเข้าไปในใจ มันถึงจะโดนเตะ เอาน้องด้าเข้าแล้วบ่ น้องด้าเข้าแล้วบ่
แล้ว
เอาแล้ว โอเค น้องด้า น้องด้า หรือไทบ้านศรีบุญเรือง โอ้โห ไทบ้านศรีบุญเรือง เตะ โอ้โหครับ ไม่โดน คราวนี้ครับ บ้านหลวงจะเตะครับผม บ้านหลวงเตะหลุยเหมือนกัน โอ้โหครับ ศรีบุญเรือง ศรีบุญเรือง โอ้ครับ เมื่อย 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 หอบ หอบ กดอยู่แล้วนะ